ค่ะสวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะใบงานของเราจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่และความยาวรอบรูปนะคะ เราต้องมาวิเคราะห์โจทย์ ดีๆว่าโจทย์ที่เขาให้มาให้หาอะไรนะคะ มาดูข้อแรกเลยนะคะ อย่างข้อแรกเขาบอกว่านวลทำบัตรอวยพรปีใหม่ โดยติดภาพรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างก็คือรูปนี้ค่ะ กว้าง8เซนติเมตร ยาว10เซนติเมตรก็คือรูปสี่เหลี่ยมข้างในเนี่ยค่ะเนี่ยเขาติดรูปนี้ลงไปนะ บนกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวเนี้ย มันมีความยาวด้านละ15เซนติเมตรแปลว่านี่ก็15นี่15 15นะคะ15เซนติเมตรเขาถามว่า กระดาษสีส่วนที่ไม่ได้ติดภาพ ส่วนที่ไม่ติดภาพคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่เท่าใด แปลว่า ส่วนเนี้ย เขาติดกระดาษสีไป สิ่งที่เขาอยากรู้คือพื้นที่ว่างๆตรงนี้ตรงเนี้ย มันมีพื้นที่เท่าใด อันดับแรกเวลาที่เราจะแสดงวิธีทำนะคะ 1เราต้องรู้ประโยคสัญลักษณ์ก่อน ประโยคสัญลักษณ์คือเราจะทำยังไง สูตรในการหาพื้นที่คืออะไร พอนึกออกนะคะสูตรการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือด้านคูณด้าน ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวแต่โจทย์วันนี้จะมีความซับซ้อนคือมันจะมี2ขั้นตอนนะคะ มันจะมี2ขั้นตอนก็คืออันดับแรกนักเรียนต้องรู้พื้นที่ รวมอันใหญ่ก่อนค่ะ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะอันใหญ่ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะฉะนั้น ครูช่วยใบ้ให้นะประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียนอันดับแรกนักเรียนเขียนลงไปก่อนเลยค่ะอันดับแรกสิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือ นักเรียนต้องรู้ว่าการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือรูปใหญ่เนี้ย ด้าน ยาวด้านละ15เซนติเมตรเนี่ยคือเท่าไหร่ที่ครูบอกนะคะพื้นที่มันก็คือด้านคูณด้านเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอา15คูณ15เซนติเมตรก่อนใช่ไหมคะนักเรียนก็จะทราบพื้นที่ของตัว สี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัวใหญ่ คราวนี้ นักเรียนอยากรู้ว่า ตรงนี้มันเท่าไหร่ใช่ไหมเขาไม่ได้อยากรู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมาหาพื้นที่เล็กด้วยค่ะ ตรงนี้ต้องมาหามันเท่าไหร่ รูปตัวเนี้ย นักเรียนจะสังเกตว่าด้านมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว กว้างคูณยาวนักเรียนก็คูณลงไปค่ะ กว้างคูณยาว 8 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ จากนั้นนักเรียน ลบกันค่ะ ลบกันเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะทราบ เมื่อเอาพื้นที่ทั้งหมดของสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวใหญ่ ลบตรงนี้ออกไป ส่วนที่เหลือนั่นคือคำตอบค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอบพื้นที่ต้องมีตารางนำหน้านะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่า สระว่ายน้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีทางเดินโดยรอบดังรูป อันนี้คือสระว่ายน้ำ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบผืนผ้านะ แล้วสีเทาๆเนี่ยมันคือ พื้นที่ทางเดิน โจทย์เขาถามว่า ทางเดินรอบสระมีพื้นที่เท่าใด ทางเดินก็คือแสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าอยากรู้เฉพาะตรงสีเทาๆเนี่ยทางเดินมันมีพื้นที่เท่าไหร่ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยค่ะ เราต้องเอาพื้นที่ตัวใหญ่ลบพื้นที่ ของสระน้ำ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิม ในวงเล็บหาพื้นที่ก่อนค่ะ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวใช่ไหมคะ หรือยาวคูณกว้างก็ต้องเอา 70 เมตร คูณ 30 เมตรใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่ลบออกด้วยพื้นที่ของสระว่ายน้ำซึ่งก็คืออะไรคะ กว้างคูณยาวหรือยาวคูณกว้างก็ได้ ก็คือ 50 คูณ 25 เมตร นะคะทำในวงเล็บก่อนนะคะ จากนั้นได้เท่าไหร่นักเรียนมาจับลบกัน จากนั้นนักเรียนก็จะ ทราบพื้นที่ เพราะว่าเราเอา พื้นที่รวมใหญ่ลบสระน้ำออกไป ส่วนที่เหลือนั่นคือพื้นที่ของทางเดินสีเทาๆนี้ค่ะ อย่าลืมตอบมีตารางนำหน้าด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะ